พี่ครับผมจะพาพี่แซคนะครับกับคุณผู้ชมไปกินขนมครก
ครับ ฮะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเพราะว่าอันนี้บอกให้เลยว่าไม่ได้เป็นขนมครกแบบที่พี่เคยกินมาก่อน
น่าดิเชฟ อ่า มันจะยังไง
เป็นหลุมมาเป็นหลุมเลยครับผมแล้วคนนี้เขาก็จะใส่แบบพวกไส้ลงไปต่างๆ
อ่า อ่า อ๋อ
ใส่ไส้ชาไทยลงไปแล้วก็มีแบบ
เออเออชักไม่เหมือนละ
original ด้วย
เหรอเอ้ย
มีหลายแบบเลยครับ
หลายแบบใช่ไหมงั้นไปดูครับ
เบื่อกันหรือยังกับขนมครกทรงเดิมๆแบบนี้ กินแบบอร่อยในมุมใหม่ ต้องกินอย่างนี้ ซึ่งเจ้าขนมครกที่กำลังละเลงกันอยู่นี้ ถูกนำมาดีไซน์ใหม่ในรูปแบบขนมครกหลุมที่มีความบางกรอบ แตกต่างจากขนมครกแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง โดยที่ด้านนอกของตัวแป้งขนมครกจะเป็นทรงหลุม texture บางเฉียบ ส่วนตัวไส้จะทำในรูปแบบซอสครีมข้นๆ ที่มีทั้งซอสกะทิ ซอสชาไทย และซอสใบเตย พร้อมท็อปปิ้งด้วยมะพร้าวอ่อนซอย ทันทีที่กัดเข้าปากจะเจอกับความบางกรอบของแป้งขนมครกในด่านแรก แล้วค่อยๆสัมผัสกับซอสที่มีความ creamy หวานละมุนกลมกล่อมพร้อมเนื้อมะพร้าวอ่อนซอย ที่ให้ความกรึบเพื่อตัดรสชาติทำให้การกินขนมครกชิ้นนี้เปลี่ยนความจำเจ แถมยังได้มุมมองใหม่ที่เพลินลิ้นเสมือนกินขนมครกเบรกแตกที่หยุดไม่ได้ในคำเดียวจริงๆ ใครที่คุ้นชินกับรสชาติเดิมๆแบบซ้ำไปมาจนรู้รสแล้ว ขนมครกแบบบางกรอบ คืออีกหนึ่งรสสัมผัสใหม่ที่ไม่ควรพลาดลองด้วยประการทั้งปวงนะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย